เซ็ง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  ไม่น่าเลย ถ้าลูกนั้นคาเซมิโร่ไม่ล้ำหน้า แค่ปลายหัวเข่านิดเดียวเนี่ย ลูกนั้นนับประตูเนี่ยผมมั่นใจว่าแมนยูแซงชนะ สองหนึ่ง แน่นอนเมื่อคืน ชนะเวสต์แฮม แต่ มันไม่เป็นอย่างนั้นมันล้ำหน้า ก็ยังโชคดีที่มาตีเสมอได้ในนาทีทดเจ็บจากเบนจามินเชสโก อ่ะโอเค มาตัดเกรดบอลนักเตะแมนยูกัน นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอชื่นชมฟอร์มของเวสต์แฮมด้วยขุนค้อนเล่นในบ้านได้แข็งแกร่งมาก สมแล้วที่ชนะ ห้าใน หก นัดหลังสุดก่อนหน้าที่จะเจอแมนยู นัดนี้เป็นนัดที่ เจ็ด ก็ เสมอไป แมนยูเกือบเอาตัวไม่รอดนะครับ ก็ฟอร์มช่วงหลังดีขึ้นเรื่อยๆสำหรับเวสต์แฮมแต่ยังอยู่อันดับที่ สิบแปด ของตาราง ในขณะที่แมนยูก็ เสียดายที่ไม่ชนะ ถ้าชนะจะขึ้นที่ สาม แต่ว่าก็ยังดีครับ ยังเกาะที่ สี่ ไว้แน่นเหมือนเดิม เกือบโดนเชลซีแซง ดีที่เชลซีไปเสมอ ลีด สองต่อสอง เช่นกัน เชลซีนี่น่าเสียดายยิ่งกว่า นำลีด สองศูนย์ แต่เสมอ สองสอง เล่นในบ้านด้วย โอเค ไปตัดเกรดแมนยูกัน โกเซนเนอร์ลัมเมน ผมให้ อืม อ่า ก่อนให้คะแนนมา ดูรายละเอียดของเกม เซฟลูกยิงของ ซัมเมอร์วิล ตอนนี้ซัมเมอร์วิลนี่กำลัง top form นะครับ ยิงหลายนัดติดแล้วของเวสต์แฮม เอ่อ แล้วก็มีการตัดบอล ออก ออกมาตัดบอลได้ด้วย มีการ ชกบอลในลูกเตะมุม หรือว่าลูกฟรีคิกอะไรต่างๆ ลูกตั้งเตะก็ ฟอร์มโดยรวมผมถือว่าดีนะครับ ส่วนลูกที่เสียเนี่ย โทษเขาไม่ได้เพราะเจอชาร์จในระยะจ่อๆ ก็ค่อนข้างยากสำหรับลูกนั้น ถ้าเซฟได้เนี่ยถือว่าเป็นสุดยอด super save ระดับโลก แต่ถ้าเซฟไม่ได้ก็เสมอตัวลูกนั้น นะครับ ผมให้คะแนน หกจุดห้า ครับ ลูกรักดาโลนะครับ แบ็คขวา โอ้โห นัดนี้เรียบร้อยครับ เจอซัมเมอร์วิลลากกระฉูด พากระชากหายหนีไปเลยครับ ความเร็วสู้ไม่ได้ ความคล่องตัวสู้ไม่ได้ ก็ ตามไม่ทันในหลายจังหวะ ผมให้ ห้าคะแนนครับ มาที่เซนเตอร์ครับ แม็กควายก็ ผมว่าเขาเล่นได้ดี เล่นได้ดี ลูกโหม่งอะไรแข็งแกร่ง แล้วก็ มีเติมเกมรุกด้วยในบางในบางช็อต เอ่อลากขึ้นมาแล้วก็มีส่งเพื่อนในแนวลึก ส่งไม่ได้ส่งแค่ด้านแปะไปด้านข้างอย่างเดียว ส่งในแนวลึกด้วยก็ถือว่าคุกคาม แนวรับของเวสต์แฮมได้ดี ผมให้ เจ็ดคะแนนครับ มาร์ติเนสนี่ ครองบอลเหนียวแน่นครับแล้วก็ขึ้นไปเติมเกมรุกเหมือนเป็นกลางรับเลย แล้วผ่านบอลได้แม่นยำ แต่ว่า จังหวะที่เสียประตูเขามีส่วนต้องรับผิดชอบในส่วนที่พอบอล เข้ามาถึงตรงหน้าประตูเนี่ย ผมดูภาพรีเพลย์แล้วเนี่ยดูแล้วเขาปฏิกิริยาตรงนั้น response ช้าไปหน่อย คือปล่อยให้บอลผ่านหน้าเขาไปแล้วทำให้บอลไปถึง ซูเชก นะครับ แปเข้าไปเลยก็เลยอันเนี้ยเขาก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบก็ ถือว่าเขาพลาดในช็อตนี้ไป ก็ให้คะแนน หกจุดห้า ครับนัดนี้ ตัวที่ฟอร์มแย่สุดในทีมก็คือ แบ็กซ้ายครับลูกชอ จังหวะที่เสียประตูเกิดจากเขาเป็นหลักเลยที่ต้องรับผิดชอบไปเต็มๆนะครับก็คือ เอ่อขึ้นสูง เติมเกมรุกแล้วก็ลงไม่ทัน แล้วก็ทำให้ เมนูเนี่ยมาช่วยมาช่วยซ้อนในตำแหน่งนั้นแต่ว่าก็ไม่สามารถบล็อกลูกได้ทัน บล็อกลูกที่ ส่งมาจาก โบเว่นนะครับ ผมให้คะแนนสี่ครับคะแนนถือว่านัดนี้ต่ำกว่ามาตรฐานของลูกชอ คนถัดไปครับคาเซมิโร่ก็ยังเล่นได้ดีอยู่ครับ ผ่านบอลเยี่ยม เสียบอลยากแล้วก็มีการแย่งบอลได้ แล้วก็เสียดายที่เป็นลูกล้ำหน้าสำหรับลูกโหม่งที่เข้าประตูไปล้ำหน้าแค่หัวเข่านิดเดียวถ้าลูกนั้นเข้าผมมั่นใจแมนยูแซงชนะแน่นอนตอนนั้นนาทีที่ประมาณหกสิบเจ็ดสิบกว่า ผมให้เจ็ดคะแนนครับมาตรฐานก็ยังดีอยู่ครับนัดนี้ฟอร์มของคาเซมิโร่ ถัดมาเมนูครับ นัดนี้ผมให้เป็น Man of the Match ของ ปีศาจแดงแมนยูเลย เพราะว่า การเล่น box to box เอ่อ เปลี่ยนจากรุกไปรับหรือรับ หรือรับมาถูกรุกเนี่ยเขามีส่วนร่วมในเกมค่อนข้างสูง แล้วก็เสียบอลยาก ผ่านบอลเยี่ยมนะครับ เล่นบอลง่าย ไหลลื่น แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติ แล้วทำให้เพื่อนเล่นง่ายขึ้น เพื่อนๆรอบตัวเขาเนี่ยเล่นง่ายขึ้น พัฒนาฟอร์มได้ดีขึ้นจากตอนที่อยู่กับอโมริมเยอะเลย ผมให้คะแนน เจ็ดจุดห้า ครับ เป็น Man of the Match ของ แมนยู ถัดมาเดียโลก็มีความเร็วแล้วคล่องตัวครับ แต่ว่ายังไม่สามารถที่จะ เอ่อ ทำผลงานที่ชัดเจนมากไปกว่านี้ ก็ เอ่อ ฤดูกาลก่อนหน้านั้นยังมียิงประตูได้บ้าง แต่ฤดูกาลนี้เนี่ย ฟอร์มยิงประตูหายไป ส่วนใหญ่ได้ยิงเนี่ย แต่ว่าก็ ก็โดนผู้รักษาประตูเซฟได้ ฟอร์ม drop ลงไปนิดนึงจาก เอ่อ จาก จากฤดูกาลที่แล้วสำหรับอามัดนะ ในความเห็นของผม เกมนี้ผมให้ หก คะแนนครับ ถัดมากัปตันทีมครับ บูโน่ ก็มาตรฐานยังดีอยู่ครับ ทั้ง เอ่อ ได้เล่นเกมรุกมากขึ้นกว่าตอนที่อโมริมอยู่ แล้วก็การผ่านบอลทุกครั้งเนี่ย เอ่อ แบบสร้างความ สร้างอันตรายให้กับคู่แข่งได้ คุกคามคู่แข่งได้ในบอลแนวลึกนะครับ ผมให้ เจ็ด คะแนนครับ คุณย่า อืม แรกๆก็รู้สึกว่าเขาเลี้ยง เลี้ยงบอลติดเท้าแล้วก็ อืม ทำเกมได้ค่อนข้างดี แต่รู้สึกว่าเขาค่อนข้างจะเป็น วันแมนโชว์ มากไปหน่อย ทำให้ไม่ค่อยเข้ากับทีมมากเท่าไหร่ เท่าที่ผมสังเกตดูนะครับในภาพรวม ทำให้ถูกเปลี่ยนตัวออก ก็นัดนี้ฟอร์มก็ยังถือว่ายังไม่ดีเท่าไหร่ drop ลงมาจากนัดก่อนๆที่ยิงประตูได้นะครับ ก็ผมให้คะแนน ห้าจุดห้า คะแนนครับ ถัดมาไบอัน เอมโบโม อ่า มายืนริมเส้นนะครับ ช่วง ช่วง ช่วงหลังของเกมก็ แล้วก็เป็นคน แอสซิสต์ ให้เชสโก้ยิง ก็นอกนั้นจังหวะอื่นเนี่ยถูก เวสต์แฮม ผู้เล่นเวสต์แฮมเนี่ยลุมตลอด ทำให้ครองบอลไม่ได้เลย ตอนเป็นหน้าเป้า ก็ถือว่าเกมนี้ยังดีที่มี แอสซิสต์ ผมให้ หก คะแนนครับ ตัวสำรองนะครับโยโรแทนแม็กควายก็ยังสงสัยอยู่ว่าเอาแม็กควายออกทำไมสงสัยแม็กควายหมดแรงเพราะว่าเป็นห่วง เนื่องจากโยโรก่อนหน้านั้นมีความผิดพลาดอยู่หลายเกมเหมือนกันแต่ นัดนี้โยโรเล่นดีครับ เอ่อ เห็นมีสกัดจังหวะสำคัญสำคัญ สองสาม จังหวะ มีการสไลด์ก่อนออกไปก่อนที่จะถูก ผู้เล่นเวสต์แฮมส่งบอลเข้าพื้นที่อันตรายที่กรอบเขตโทษนะครับผมให้คะแนน หกจุดห้า ครับ ถัดมาเชสโก้ ลงมาแทนคุนย่า นะครับ ลงมาแทนนาทีที่หกสิบแปด ก็ ดูแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับเกมเท่าไหร่แล้วก็ ครองบอลไม่ค่อยได้เพราะว่าตรงตรงตำแหน่งหน้าเป้านี่โดนลุมสกรรมจากผู้เล่นเวสต์แฮมทั้งกองกลางรับแล้วก็ เซนเตอร์นะครับ แต่ที่ผมเห็นแตกต่าง จาก เจ้ากลวยฮอนลุนฮอยลุนก็คือความสามารถในการยิงประตูที่เฉียบคมที่แบบนึกไม่ถึง ในจังหวะผมเห็นเขาหมุนตัวยิง อยู่ครั้งหนึ่ง ด้วยในเกมนี้แต่ว่าอันนั้น เข้าใจถ้าจำไม่ผิดคือไม่เข้ากรอบ คือเขา จังหวะการยิงประตูนี่ถือว่า มีโอกาสเป็น World Class ได้เลย ในในอนาคตเป็นดาวยิง World Class ได้เพราะว่าการยิงประตูของเขาเนี่ย ใช้จังหวะน้อยไม่เปลืองและทำให้คู่แข่งนึกไม่ถึงในจังหวะที่นึกไม่ถึง แล้วประตูที่ได้นี่ก็ถือว่าเข้าขั้น World Class ครับผมงงอยู่เลยนึกว่าลูกออกแต่ก็เข้าเสียบมุมสามเหลี่ยม สามารถตีเสมอได้ในช่วงเวลาทดเจ็บดูจากลูกนั้นแล้วเนี่ย ถือว่าเป็นการยิงที่ยากมากเพราะว่า เอมโบโมส่งมาค่อนข้างแรงในจังหวะเดียว แล้วก็เชสโก้ตวัดเข้าไปยิงโดยที่มีดีซาซี่ยืนขวางอยู่ ต้องยิง แปะบอล ยิงสัมผัสเดียวเลยจังหวะเดียว บอลก็อ้อมตัวดีซาซี่ ไปแล้วก็เสียบ สามเหลี่ยมบน โกของเวสต์แฮมก็กระโดดปัดไม่ถึง นะครับอันนั้นถือว่าเป็นลูก ที่ เซอร์ไพรส์แล้วก็ผมถือว่า world class นะครับ ผมให้ เจ็ดครับ นะครับเพราะลูกยิงลูกนี้เลย มีสัญสัญชาตญาณของนักยิงโดยที่ไม่ต้องดูประตูเลย นะสังเกตมาตั้งแต่นาทีแล้วที่ยิง นาทีสุดท้าย แซงชนะ แซงชนะ ก่อนหน้านั้นนะครับที่ยิงช่วงนาทีสุดท้ายหมุนตัวยิง นอกนั้นก็ที่ลงมาพวกเซอร์เซ่อะไรพวกนี้ก็ไม่ค่อยมีบทบาทมีโอกาสโหม่งแต่หลุดเสาไปนิดนึง ก็โอเค โอ้ยเสียดายไม่ได้ขึ้นที่สามแต่ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นครับปีศาจแดงแมนยู ดูบอลให้สนุกครับเพื่อนๆไว้เจอกันใหม่ครับ ปิงปองเปิดเอาคุยไปก่อนครับ สู้ๆแมนยูสู้ๆ